สวัสดีเด้อครับพี่น้องมาเด้อมาเบิ่งวิวสวยๆงามๆวิวแม่น้ำ แม่น้ำปากกระดิ่งนะครับแม่น้ำปากกระดิ่งเพิ่นว่านี่แหละครับมาเบิ่งนะครับอันนี้ที่หนาเขื่อนนะครับหนาเขื่อนมาเบิ่งวิวธรรมชาตินำกันนะครับนี่ครับเห็นบ่ครับพี่น้องเพิ่นสิออกไปเฮ็ดงานยามค่ำยามคืนกันครับเป็นกำลังสิลงเรือครับนะครับ ลงเรือหลายคนนะครับลงไปผมพามาเบิ่ง แม่น้ำงามๆสวยๆ นะครับ ทางลงทางลงทางพุ่น นะครับย่างลงไปเบิ่งน้ำมันยังน้ำใสสะอาดเลยครับผู้ใดมักเล่นน้ำก็เล่นนี่ครับหมองนี่ผมมาบ่อยแล้วครับนี่เอาบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งนี่ครับ สวยๆงามๆครับพุ่นนะพุ่นนะภูเขา นี่ครับงามบ่ครับ พูนบางเทื่อเขาเขาบ่บ่ไปบ่บ่บ่ปิดเขื่อนเขาปล่อยน้ำน้ำมันก็สิไหล นะครับเอามาให้พี่น้องเบิ่งน้ำกันสวยๆงามๆเบิ่งนะครับ นะครับงามบ่ครับน้ำก็ไหลแห้ง น้ำไหลแห้งครับผม นี่ครับ ลงมาเบิ่งน้ำน้ำกัน เล่นน้ำฮ้อนๆทั้งซี่โอ้เล่นน้ำละมวนนะครับเนี่ยครับผมไปย่างลงตามทางนี่แหละครับ มาให้เบิ่ง นะครับ บรรยากาศดีดีครับพุ่นนะ นะครับ บรรยากาศดีเลยปกติถ้าน้ำมันลงนี่มันก็ ย่างได้เลยครับนี่ย่างขามได้เลย ครับ เอาธรรมชาติธรรมชาตินี่เพิ่นออกไปหา หาหยังหาทองหาหยังกับประจักษ์ครับนี่ครับเขากำลังออกไปยามค่ำครับอาให้พี่น้องเบิ่งน้ำกันสวยๆงามๆนะครับมีแต่เรือทั้งนั้นแหละครับนะครับเขาก็สิขี่เรือล่องออกไป บางคนก็หาปลานะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องที่เข้ามารับชม